คุณผู้ชมคะ ตอนนี้แทบจะไม่ต้องห่วงแล้วนะคะ ว่าผู้สูงอายุจะอยู่ในโลก ห้าจี ได้อย่างไร สสส พบข้อมูลว่าผู้สูงอายุไทยใช้สมาร์ทโฟนในการค้นหาข้อมูลตอนนี้นะคะ มากกว่า ห้าล้านแปดแสนคนแล้วค่ะ แต่ที่น่าห่วงก็คือช่วงอายุ ห้าสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบสาม ปีค่ะ ใช้อินเทอร์เน็ตเฉลี่ย หก ชั่วโมง ยี่สิบเอ็ด นาทีต่อวัน โดยสื่อออนไลน์เข้ามามีอิทธิพลมากที่สุดโดยเฉพาะช่วงโควิด สิบเก้า นะคะ ผลที่ตามมาก็คือปัญหาการถูกหลอกในโลกออนไลน์ และการจัดการเวลาของชีวิตนั่นเองค่ะ แต่ถ้าพูดแบบนี้ก็ดูจะเป็นการเหมารวมจนเกินไปนะคะ คุณรุ่งโรจน์สมบูรณ์เก่ามีตัวอย่างของผู้สูงอายุวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ แต่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาแก้ปัญหาเพื่อช่วยเหลือคนนอนไม่หลับค่ะ
ฟังไปเสียง three two go Set zero and อันกะ and อากาลิ
ใช้เวลาช่วงห้าทุ่มถึงตีหนึ่งปรากฏตัวในสื่อออนไลน์ยอดนิยมอย่าง TikTok
มันถึงยกบ้านบ้านบ้านต้องขอบคุณโควินิ่งมันจะลึกซึ้งกว่ากันเยอะเลย
พร้อมขันสีทองหนึ่งใบและไมโครโฟน
ชื่นใจขึ้นมาโอ้ยังมอง
คือสิ่งที่ไกรสอนพรหมพิทักษ์หรือลุงงอก เรียกว่าศาสตร์พลังงานธรรมชาติ ช่วยบำบัดอาการของผู้ที่มีปัญหานอนหลับยาก
Go away.
แม้ในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี ลุงงอกยังไม่หยุดเติมความรู้ให้กับตัวเอง ที่สนใจเกี่ยวกับสุขภาพพลังงานและสิ่งแวดล้อม พร้อมไปกับการทบทวนให้ลูกเพจฟังในทุกๆเช้าอีกด้วยครับ
ในระหว่างที่มันปฏิบัติการต่อกันดวงอาทิตย์ก็คือ fusion fission เพราะฉะนั้นคลื่นมาจากมาจากจักรวาลเพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็จะสามารถทดสอบได้เรื่องคลื่นพวกนี้ต้องยกย่องเขา
สิบสี่ เมษายนนี้จะครบ หนึ่ง ปีช่อง TikTok ที่ตั้งขึ้น มียอดผู้ติดตามมากกว่า แปดแสน คน แต่ลุงงอกบอกว่าสิ่งที่สำคัญกว่า คือการได้ใช้ทักษะจากการจัดรายการวิทยุสมัยหนุ่ม เป็นที่พึ่งให้กับคนเดือดร้อนได้
ในสมองผมจะเรียกว่าหลุมดำนะครับ มันจะไปล้างมันจะคลีนเคลียร์ให้เลยมันจะเบาหัว เบาตัว หายใจโล่งอย่ามัวแต่ข้าข้าไม่ยอมนะ มันจะเชื่อลุงหงอกอย่างเดียวเงี้ยไม่เอา ลุงหงอกไม่ปรารถนาใครเชื่อ แต่ลุงหงอกต้องปรารถนาให้ตัวเองรู้จักตัวเองให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้โอเคไหม
หากพูดถึงผู้สูงอายุกับการใช้เทคโนโลยี ลุงงอกบอกว่าเป็นสิ่งที่ฝึกกันได้ครับ แต่ว่าการจะมีพื้นที่ในสังคมคนรุ่นใหม่ การพัฒนาตัวเองให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงอย่างไรต่างหาก เป็นสิ่งที่สำคัญ
ต้องมาศึกษาภาษาเด็กๆด้วยเหมือนกัน พอดี ลูกงอกกับคณะทีมงานเขามีหลายรุ่น เขาก็แจกกันแจกมา แล้วก็จับความเอาทีละน้อยสองน้อยกันไป ก็ได้สิ่งเหล่านี้นะ มันเป็น point of view ก็มาจำแนกให้กับคนรุ่นหลังได้ กรุณาพิจารณาตาม อย่าเชื่อลุงทั้งหมดลุงอย่าเชื่อลุง เนี่ยลุงว่าลุงเด่นตรงที่อย่าเชื่อลุง ฟังปุ๊บเอาสองหารเสมอครับท่าน ผมว่าลุงได้แนวของพุทธ กรรมสูตรสิบข้อมาเป็นบรรทัดฐานในการที่จะนำเสนอ
เรื่องธรรมดาอย่างปัญหาการนอนไม่หลับ แต่ลุงหงอกตั้งคำถามว่าอะไรรบกวนความผิดปกตินั้น เช่นเดียวกับการลดปัญหาสังคมชายเป็นใหญ่และความรุนแรงในครอบครัว ที่ลุงหงอกยังต้องการใช้พื้นที่ออนไลน์ สานต่อความตั้งใจในช่วงบั้นปลายของชีวิต รุ่งโรจน์ สมบูรณ์เก่า ไทย พี บี เอส รายงาน